สวัสดีตอนเช้าทุกคน นี่ก็เป็นคืนที่2ที่เราได้นอนที่น้ำตกชั้นที่16เราตื่นเช้าก็ชวนพี่เขาก็ลงไปดูน้ำตกชั้นที่15นะก็ปรากฏว่าชั้นที่15เนี่ยสวยงามมาก ซึ่งก็มีไม่กี่คนที่จะเดินลงมาดู เพราะว่าทางเดินค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้ำตกเป็นหน้าผาที่สูงชันทีเดียว การมาเดินรอบนี้เราก็ไม่ได้ใส่ชุดป้องกันทากอะไรนะ ก็ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเราก็เดินดุยๆลงมาเลยนะครับ ก็ใช้ความกล้าหน่อยเพราะว่าเส้นทางเราก็ไม่มีแค่เห็นเราก็รู้สึกว่าโอเคเพราะชอบประทับใจก็ถือว่าดีเลยนะครับ ตรงนี้ที่เราเรียกว่าชั้นที่15นะครับ ก็อยู่ใต้จากที่เราพักแรมไว้นะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่เราเดินเสร็จกลับมาที่เต็นท์ก็ผมก็โดนทากกัดไป1ตัวนะ ก็ที่ทากกัดก็เพราะว่าเราก็ไม่ได้ป้องกันนั่นแหละ หลังจากนั้นเราก็กินมื้อเช้าเพื่อเตรียมตัว
นี่เป็นมื้อเช้า ของเราก่อนที่จะเดินทางกลับ
พร้อมที่จะเดินทางกลับ ครับ ก็มันก็มีทากมีอะไรอยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็จะเก็บความสวยงามบรรยากาศของชั้นที่16เก็บเอาไว้นะครับ เมื่อเก็บข้าวของเก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยเราก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับกัน นะก็เป็นภาพเป็นวิวที่ประทับใจเป็นความรู้สึกที่ชอบ คิดว่าคงได้มาอีกนะครับ การเดินลงมารอบนี้ก็เดินแบบชิวๆนะ เพราะว่า2วันที่ผ่านมาเราเจอโหดเจอหนักกว่านี้เยอะ เพราะฉะนั้นทางลงขาลงมาเนี่ยสบายมาก แทบจะไม่มี อุปสรรคอะไรเลย ก็ได้มีเวลาที่จะชื่นชมธรรมชาติ ดูเส้นทางรอบๆข้าง มีเวลาที่จะดูพื้นดิน ดูท้องฟ้า ดูต้นไม้ อยู่เรื่อยๆ ก็ถือว่า โอเคอยู่ดีอยู่นะครับ รู้สึกสนุก ใช้ระยะทางประมาณ 22 กิโลเมตร ความสูงของภูเขาก็ประมาณ 1,530 เมตร ก็ถือว่าโหดทีเดียว แต่ก็เป็นความรู้สึกที่คุ้มค่าประทับใจ